นิทานอีสปเรื่องชายเลี้ยงแกะและสุนัขป่า ชายเลี้ยงแกะเดินเข้าไปในป่าและพบเห็นสุนัขป่า จึงเก็บเอามาเลี้ยงไว้จนเติบใหญ่ เมื่อสุนัขโตขึ้น ชายเลี้ยงแกะจึงสอนให้มันแอบไปขโมยลูกแกะของคนอื่นมาเป็นของตน เพื่อเพิ่มจำนวนฝูงแกะของตนให้มากยิ่งขึ้น สุนัขป่าได้ทำตามคำสั่งของชายเลี้ยงแกะทุกครั้ง จนพิสูจน์ได้ว่ามันมีความสามารถและเรียนรู้ในสิ่งที่เขาสอน อีกทั้งเชื่อฟังเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งมันอยากจะกินแกะที่ขโมยมากจากเพื่อนบ้าน แต่ก็มิได้ทำจึงพูดกับชายเลี้ยงแกะว่า ท่านท่านท่านให้ข้าไปขโมยแกะของเพื่อนบ้านมาเยอะแยะมากมายแล้ว หยุดบ้างเสียเถอะ ยังไม่ได้หากเจ้าไปขโมยมาให้ข้าข้าก็จะมีแกะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและมากที่สุดในหมู่บ้าน หากแกะของพวกเพื่อนบ้านเป็นของข้า ข้าคงรวยกว่านี้แน่ๆ หยุดเถอะหากวันใดมีคนมาขโมยแกะของท่านไปหมดฝูง ท่านเองจะรู้สึกอย่างไร ข้าเชื่อว่าคนที่ถูกขโมยแกะไปก็คงเสียใจเหมือนกัน ท่านจงระวังแกะของท่านด้วยเถอะ บางทีอาจจะหายยกฝูงเหมือนคนอื่นๆก็เป็นได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่คดโกงผู้อื่นผู้นั้นมักไม่เจริญก้าวหน้า พุทธภาษิต อิเทลนินทังลภติปัจจาปาเยจอทุมมโน สัพพัทธทุมมโนพาโลสีเลสุอสมาหิโต คนขลาวไม่มั่นคงในศีลถูกติเตียนในโลกนี้และละไปแล้ว ย่อมเสียใจในอบายชื่อว่าย่อมเสียใจในที่ทั้งปวง